เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่เกม Tiny Gladiator EP แรกนั่นเองครับผม ซึ่ง ผมนั้นเล่น Tiny Gladiator มานานแล้ว แต่คือไม่เคยได้อัดคลิป วันนี้เราจะมาเล่น อัดคลิปและเล่นไปยาวจนกว่าจะจบนั่นก็คือสาย Assassin นั่นเอง ไม่รู้ว่าจะจบกันที่ EP เท่าไหร่เราก็มาเล่น Assassin กันดีกว่า ก่อนอื่นก็เข้าไปที่สร้างตัวละคร เลือก Skeleton ดีกว่า เราจะเล่นเป็น Assassin นี่ Assassin คือต้องมีการปรับ เดิมๆไปเลย ตั้งชื่อเป็นบอสแล้วกันนะครับ มาดูที่ว่าสาย Assassin อย่างผมนั้นจะฝ่าได้ไหมอ้าว เข้าไปที่เผาอีก มา Assassin เจออัศวินนะครับ ไม่ค่อยน่ากลัว แต่ Assassin เนี่ยคือค่อนข้างที่แบบว่าตีแรง แรงมากๆ แต่ข้อเสียของ Assassin ก็คือ จะบาง ใช่ Assassin คือจะค่อนข้างจะบาง โอเค พอดีเมื่อกี้ลืมเปิด คนหอกนะถ้าหลักผมเล่นคนหอก โอ้ยหอกตีไกลเกิน ก็คือยังชนะง่ายอยู่ แต่ไม่ได้ ซึ่ง skill ที่เราจะอัพก็คือมี ยิงแม่นกระโดดเงาความเสียหายบวกแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องอัพก็คือเราต้องอัพทั้งสามอัน สิ่งที่ผมจะอัพน่าจะเป็น กระโดดเงา เดี๋ยวอัพกระโดดเงาก่อน เกมนี้ใช้เน็ตก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่ถ้าใช้เน็ตอ่ะ เราจะสามารถได้รับกล่องฟรี ใช่ ได้ดาบ คือค่า stat อะครับมันจะมีค่า stat บวกนะครับอันนี้คือเขาจะบวกโอกาส critical ครับกับ อันนี้คือเดินช้าก็คือติดมันก็เหมือนแบบว่าติดเดินช้าก็เหมือนติดแบบว่า slow ใช่ เหมือนติด slow มากกว่า Assassin เลือดผมมี50เลือดเขาน้อย อุ้ย เขาตีแรงเพราะเราไม่มีเกราะ เขาเล่นผมเหลือ1ดาวเลยเดี๋ยวผมกลับมาแก้แค้น คือเราไม่มีเกราะเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเราจะเล่นยากนิดนึงตอนเราได้อาวุธ damage ก็จริง เราไม่มีเกราะมันก็เล่นยาก เราเองเขาก็ดี ได้หมวกใส่เลยดีครับ หมวก คือหมวก5ดาวจะดีที่สุดครับในสายสู้ อุ้ยมันจะบวกซี80ด้วยก็คือความเสียหายโจมตี critical ถ้าเราตีติด critical มันจะมีการดูดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็มีลด cooldown แล้วก็เลือดไหล แล้วก็มี stack นี้ครับของวีรบุรุษ5ดาวนะครับ มันจะบวก stack นี้ด้วยครับ CD ลดลง 10% ก็คือลด cooldown นั่นเอง ก็คือหายากมันจะไม่บวกอะไรนะโอเค เรากลับมาแก้แค้นอีกครั้ง เราพ่าย เลือดเราค่อนข้าง ค่อยมา ทีนั้นแหละไม่ได้โจมตีเลย อัพเป็น ยิงแม่นครับ คือเจ้า skill เรามีโอกาสจะได้โดนตลอด ถ้าเรากระโดดทับของกับตัวนี้โอเค โดน 100% ถ้าเรา แล้วก็มีติดเลือดไหล ช่วง แตกเลยครับ โอ้ perfect ด้วยครับ สุดยอดจริงๆ เอาล่ะเรามาลุยกับบอสกันบ้างดีกว่า ออกครับ เลือด930 ออก ตีเพื่อจะจำนี่คือท่าของออกคือท่ากระโดด คือสังเกตนะเราจะหลบ skill ก็คือเห็นสัญลักษณ์คนตกกระโดดเต็มนะครับ นั่นแหละ คือการหลบ มีวิธีการหลบหลีก ใช้ skill ต่อไอตัวที่ชนะเนี่ยเราอาจจะสังเกต เขาใช้เราก็หลบแค่นั้นแหละมันไม่ยากเลย ง่ายนะผมว่าง่ายจริงๆ เราจะอัพเป็น ความเสียหายบวก1แล้วก็ความเร็วอีก1แล้วเราค่อยไปอัพทักษะ เราน่าจะอัพทักษะยาวก่อนเพราะว่าจะได้มีการลด cooldown นั่นเองครับ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ หายาก แตก มี HP ด้วยครับ HP Healing 1นั่นแหละ HP อันนี้ก็คือจะฟื้นฟูทุกๆ5วิครับ ใช่ มันคือ Healing นั่นแหละเนี่ย เรากดมาดูที่ประวัติได้ว่าเรามีความสามารถอะไรมั่งนี่ตอนนี้คือฟรีของผม 169% 169% นี่ก็คือแบบตียังไม่ติดมากนะ ประมาณแบบ500ใช่ เราจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดได้ค่อนข้างดีนะผมค่อนข้างชอบ ใช่ครับ perfect อัศวิน ไม่เท่าไหร่นะอัศวินนะสำหรับผม เอาความเร็วเคลื่อนที่กันขอดู move speed หน่อยเขาจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่มาให้เราถึง 2.50 นะ คือว่าค่อนข้างดีนะผมค่อนข้างชอบเลย ถ้าเราอัพอีกขั้นหนึ่งอะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่5นะมันอัพก็ถือว่าดี Assassin นะครับ อุ้ย Assassin จะแตกครับ สวัสดีครับ ใช่ครับ Assassin ก็ perfect ได้แต่ด่านหลังๆอะ Assassin อะเราจะไม่มีการ perfect เพราะมันเล่นยากแต่หลังๆ Assassin จะอึด ด่านนี้ก็ perfect นะ หอกครับ เพราะส่วนใหญ่ผมจะเห็นคนเล่นอัศวิน หอกแต่ไม่ค่อยมีคนเล่น Assassin เลยผมก็จะมาเล่น แป้ครับ พี่แบงค์เขาก็เล่นสายหอกนะเอาจริงๆ พี่แบงค์เขาเล่นสายหอกแต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบอัศวินนะ มันค่อนข้างอึดและพุ่งเข้าถึงตัวเร็วผมค่อนข้างชอบเลยเจ้าอัศวิน ต่อมาดาบใหญ่ครับดาบใหญ่ skill แบบว่า ก็น่ากลัวอยู่ ก็ skill ของมันก็คือท่ากระทืบไปแหละ ของดาบใหญ่อะ ที่ออกใช้อะท่ากระทืบ และเขาก็จะมี Hurricane ก็คือ ท่าพายุหมุนนั่นเอง เรียบร้อยแต่ อย่างที่ว่า Assassin มันแบบเป็นตัวที่ กระโดดเข้าไปหาได้เลยครับคือแบบ เป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างดีนะสำหรับผมอะเราจะอัพเป็นกระโดดเงาเพื่อลด cooldown นะ เพราะ cooldown กระโดดเงาคือค่อนข้างนานอยู่นะ พอเรามาถึงเลเวล10นะ บอสหมอผี ข้าจำเจ้าได้ข้าก็จำเจ้าได้เหมือนกันพวกแก จะทำไรพ่อค่ะ โอ้ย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 โดนตุ๊กตา skill ตุ๊กตาของหมอผี เมื่อกี้ติดฟรีครับผมได้เลือดได้ไง มันมี healing ด้วย นะ healing ก็อันนี้ลดเลือด มาครับ มาครับ เลือดมันเยอะนะเจ้าหมอผี เลือดนี่คนละชั้นกับเจ้าออกเลย ถอยกันครับอย่ามันใช้ skill เห็นหัวกะโหลกมันขึ้นเมื่อไหร่เราต้องหลบ skill มันเมื่อนั้นครับ มาดูครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยชะงักชะงัก เกมนี้มีการติดชะงักได้ด้วยนะครับ เฮ้ยผมจะเหลือ200แล้ว ใจเย็นนะ เราค่อยๆเล่นต่อกันไปครับ อย่าไปแคร์ ใช้ skill แต่ระยะ skill ของมันสั้นอยู่นะเจ้าหมอผี เฮ้ยเฮ้ยเลือดมันเหลือ700นะ เลือดเหลือ500แล้วครับ assassin ในตีแรง เลือดมัน4,000กว่าเจ้าหมอผีอะ นี่แน่ cri 88ถ้าคีจะเป็น damage สีเหลืองแต่ถ้าตีธรรมดาแบบไม่ติดคีมันจะเป็น damage สีขาวนะครับ ตอนนี้ข้าจะแก้แค้นให้พ่อข้าไม่ช้าก่อน พ่อเจ้าขอให้ ข้าช่วยเขา นี่มันมีทางเดียวเท่านั้น ข้าไม่เข้าใจ เพื่อ ค้นหาคำตอบให้ไปยัง ที่ราบใบไม้ร่วงแล้วจะพบ The King of Ice ใช่ The King of Ice ก็คือ ราชาน้ำแข็งนั่นเองครับผม เอาครับสำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เอ้ยเดี๋ยวขอเปิดเพลง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า และเราจะลุยกันต่อไปก่อนนะบายจ้า